สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ การออกแบบจำลองข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษาปีการศึกษา 2558 ภาคปลายด้วย ER Diagram นะครับ ซึ่งวันนี้ ผมนำเสนอผ่าน Microsoft Word แล้วอัดคลิปลง YouTube นะครับ ซึ่ง จากแบบจำลองข้อมูลวันนี้เนี่ยที่ผมออกแบบมา ทุกท่านจะเห็นได้ว่ามันมี Entity มันจะมีพวก attribute นะครับ หลายอย่างอีกใน relationship ซึ่ง ก่อนจะไป ฟังการอธิบายเกี่ยวกับ การจำลองข้อมูล เอ้ย การออกแบบการจำลองข้อมูลนี้นะครับ ก็ไปฟังรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ องค์ประกอบพื้นฐานของ ER diagram ก็จะประกอบไปด้วย entity attribute relationship key mapping constraint นะครับ หลักๆมี 5 ตัว เอ้ย หลักๆมี 3 ตัวนะครับที่ได้ใช้กัน ส่วน 2 ตัวล่างผมจะไม่กล่าวถึงนะครับ เพราะใน แบบจำลองนี้ไม่ได้มีใส่ลงไปนะครับ ซึ่ง entity ถ้าอธิบายย่อมันก็เป็นสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่สิ่งของการกระทำนะครับ ที่มีอยู่ในระบบ อยู่ที่เราจะทำในเรื่องไหน อย่างเช่น ผมทำในเรื่องการลงทะเบียน ก็จะประกอบไปด้วย entity ประวัตินักศึกษา entity การลงทะเบียนเป็นต้นนะครับ ซึ่ง entity มันจะไม่มีความหมาย นะครับ หากไม่มีความสัมพันธ์กับ entity อื่น ก็เรียกอย่างว่า weak entity นะครับ อย่างเช่น การลงทะเบียน ถ้าไม่ได้ต่อเนื่องกับ entity ประวัตินักศึกษา ก็จะเป็น weak entity ผมไม่รู้ว่าการลงทะเบียนเป็นของนักศึกษาคนไหนครับ แล้วก็ attribute อธิบายย่อก็คือเป็นคุณสมบัติ ใด ๆ ของ entity ก็คืออธิบายมาอีกทีว่า entity นั้น ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อย่างเช่น ประวัตินักศึกษา มันก็จะประกอบไปด้วยรหัสนักศึกษา ชื่อนามสกุล ที่อยู่อีเมล เบอร์ติดต่อ สาขาวิชา แล้วก็คณะนะครับ เป็นต้น แล้วก็ประเภทหลักๆ ที่ผมจะกล่าวถึงนะครับ มันจริงๆ มันมี 4 ประเภท แต่มันมีอยู่ 2 ประเภทที่จะกล่าวในที่นี้นะครับ มันมี simple attribute กับ composite attribute นะครับ ซึ่ง simple มันก็จะเป็น attribute เดียวนะครับ ที่แบบบอกไปแล้วสามารถเข้าใจได้ทันที แต่ composite attribute มีมากกว่า 1 ขึ้นไป ซึ่งต้อง แยกออกมาอีกทีและอธิบายออกมาอีกทีนะครับ ส่วน relationship มันก็จะหมายถึงคำกริยาที่แสดงความสัมพันธ์เกี่ยว หรือความเกี่ยวเนื่องระหว่าง 2 entity นะครับ ว่ามันสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ อย่างเช่น entity คณะกับ entity นักศึกษา keyword มันก็จะอยู่ที่คำว่าคณะ เอ้ยเออครับคณะหรือคำว่าสังกัดก็ได้นะครับ ในที่ที่ผม ได้ใส่ไปในแบบจำลองข้อมูลนี้นะครับ ว่ามันสัมพันธ์กันยังไง มันก็คือคำกริยาที่เป็นตัวเชื่อมนะครับของ entity นะครับ ส่วนสองตัวล่างผมไม่กล่าวถึงผมบอกไปแล้วว่าในนี้ผมไม่ได้ใส่เอาไปไว้นะครับ ส่วน relationship คราวนี้ผมจะมาบอกประเภทความสัมพันธ์ว่ามันมีสัมพันธ์กันอย่างไร ซึ่งมันมีทั้งหมด 3 ประเภท แต่ในนี้ผมจะขอกล่าวแค่ 2 ประเภทนะครับ เพราะในแผนภาพนี้ผมไม่ได้กล่าวลงไปด้วยนะครับ อย่างอันแรกเป็น one to one relationship นะครับ มันก็จะเป็นจำนวนข้อมูลใน1 entity 1 ที่มีต่อ entity 1 ภายใต้ความสัมพันธ์ใด ๆ ก็คือมันสัมพันธ์กันนะครับ อย่าง entity ประวัตินักศึกษา มันมีความสัมพันธ์กับ entity หนังสือสำหรับยืม คำว่า keyword มันก็อยู่ที่คำว่ายืมใช่ไหมครับ ก็สื่อให้เห็นเลยว่าคำนี้ มันจะเชื่อมว่า2ตัว2 entity ตัวนี้มันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ อย่างประวัตินักศึกษา คนหนึ่งยืมหนังสือได้หนึ่งเล่มคำว่ายืมก็จะทำให้คำว่า entity ประวัตินักศึกษากับ entity หนังสือมันสัมพันธ์กันนะครับ เพราะหนังสือหนึ่งเล่มถูกยืมโดยนักศึกษาหนึ่งคนนะครับ ส่วน one to many relationship นะครับจำนวนของข้อมูลใน entity หนึ่งที่มีต่อ entity มากกว่าหนึ่งภายใต้ความสัมพันธ์ใดๆ ก็อย่างเช่น ลูกค้าหนึ่งคนซื้อสินค้าได้หลายชิ้นนะครับ ก็คือคนหนึ่งมีอิทธิพลต่อสินค้าหลายชิ้น ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ one to many นะครับ ก็คือคนคนหนึ่งสิ่งสัมพันธ์กับหลายสิ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปเมื่อทุกท่านรู้แล้วนะครับว่าข้อมูลหลักๆ มันมีอะไรบ้าง ER diagram ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะมาอธิบายแบบจำลองข้อมูลนี้กันเลยนะครับ อย่างอันนี้มันเป็นแบบจำลองข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษาปี 2558 ภาคปลายใช่ไหมครับ ทุกท่านจะเห็นว่ามันมี entity ทั้งหมด 4 ตัวใช่ไหมครับ หลักๆ อย่างรายการลงทะเบียนนักศึกษาวิชาคณะวิชา ซึ่งก็คือเจ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของมันนะครับ ซึ่งรายการลงทะเบียนถ้าจะบอกว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือ attribute ที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะครับ มันก็จะแยกออกมาอีกเป็นรหัสรายการลงทะเบียน รหัสนักศึกษา รหัสวิชา วันที่ลงทะเบียน อันนี้จะเห็นได้ว่าตรงรายการลงทะเบียนมันยังไม่มี composite attribute นะครับ อย่างนี้เขาจะเรียกเป็น simple attribute เพราะแยกออกมาแล้วไม่ต้องกระจายเพิ่มออกมาอีกนะครับ ส่วนตรง entity นักศึกษาจะเห็นเหมือนกันว่ามันก็จะมี simple attribute เหมือนกันอย่างรหัสนักศึกษา ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์รหัสคณะนะครับ ตรงนี้มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า มันจะมีตรงชื่อนามสกุลมันจะมีตัวแยกมาอีก 2 ตัวเห็นไหมครับ ที่ผมวงวงนี้มันจะเป็นชื่อนามสกุล ชื่อกับนามสกุล ตรงนี้แหละครับ มันจะเรียกว่า composite attribute เนื่องจากมันมีตัวแยกออกมาอีกนะครับ ส่วน entity ตัวอื่นก็จะคล้ายๆกันนะครับ มีรหัสวิชาชื่อวิชา คณะวิชาก็จะมีรหัสคณะวิชาและชื่อคณะวิชา <coughs> นะครับ ทีนี้เรามากล่าวถึงเจ้า relationship บ้างครับ relationship มันก็คือตัวความสัมพันธ์ที่ผมบอกไปข้างต้นสัญญามันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยครับ เอ้ยสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยครับ ที่มันจะเฉียงๆหน่อยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วก็อย่างคำว่ามีลงทะเบียนนะครับ ทีนี้ตรงนี้ไม่สำคัญครับ มันสัมพันธ์ที่ว่ามันสัมพันธ์กันยังไง ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ว่ามันมีทั้งหมด 3 ประเภท อย่างเอาเป็น one to one ก่อนแล้วกันครับ อย่างครับนักศึกษาคณะวิชามันสัมพันธ์กันแบบ one to one เห็นไหมครับ มันจะมีเลขหนึ่งตรงนี้กับตรงนี้ ซึ่งนักศึกษากับคณะวิชามันสัมพันธ์กันแบบ one to one เนื่องจากนักศึกษาหนึ่งคนได้ศึกษาหรือสังกัดอยู่ที่คณะวิชาใด keyword มันจะอยู่ที่สังกัดเห็นไหมครับ เหมือนตอนแรกที่ผมยกอย่างว่า นักศึกษาหนึ่งคนยืมหนังสือหนึ่งเล่ม keyword ก็จะอยู่ที่ยืม ส่วนตรงนี้เป็นสังกัด คือมันจะเหมือนเป็นตัวบอกความสัมพันธ์ของ entity 1 กับ entity 1 นะครับ ว่ามันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ทีนี้ก็มาดูอีกประเภทหนึ่งที่ผมกล่าวไป one to many relationship ท่านก็จะเห็นใช่ไหมครับ นี่อย่างรายการลงทะเบียนกับนักศึกษา มันเป็น one to many เพราะว่าหนึ่งนักศึกษาอย่างนักศึกษาหนึ่งคนกับอะไรมันสัมพันธ์ยังไง ก็คือนักศึกษาหนึ่งคนเนี่ยครับสามารถลงทะเบียนเรียนได้หลายวิชา มันก็จะเป็น one to many เพราะเนื่องจากหนึ่งสิ่งสามารถเชื่อมกันได้หลายสิ่ง ก็อย่างเช่น นักศึกษาหนึ่งคน ลงทะเบียนได้หลายวิชา อย่างเช่น วิชาการตลาด วิชาการออกแบบฐานข้อมูล ภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษา เพื่อการสื่อสารอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนอีกตัวก็จะเป็นรายการลงทะเบียนกับวิชา ซึ่งมันก็สัมพันธ์กันแบบ one to many เหมือนกันเพราะเห็นว่าวิชาหนึ่งนะครับ สามารถอยู่ในรายการลงทะเบียนได้หลายวิชาใช่ไหมครับ ก็อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับว่าในหนึ่งการลงทะเบียนอาจจะมีได้หลายวิชา 10 วิชา 11 วิชาหรือ 6-7 วิชาก็ว่ากันไปนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ตามที่ผมได้ออกแบบให้ทุกท่านเห็นนะครับสำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ